อาถรรพ์ถ้ำนางคลอดแห่งเขาอกทะลุ หากใครเคยไปจังหวัดพัทลุงคงจะสะดุดตากับเขาอกทะลุ ที่มีรูโหว่ตรงกลางภูเขา ชาวบ้านเชื่อกันว่า นี่คือร่างของหญิงสาวที่กลายเป็นหิน จากแรงสาปแช่ง แต่สิ่งที่สยองกว่านั้นคือตำนานถ้ำนางคลอดที่ซ่อนตัวอยู่ เรื่องเล่าของวิญญาณแม่ลูกอ่อน มีเรื่องเล่าว่า ในอดีตมีหญิงตายทั้งกลม ถูกฝังไว้ในบริเวณเชิงเขา วิญญาณของเธอยังคงวนเวียน เพราะความเป็นห่วงลูกที่ไม่ได้ลืมตาดูโลก เสียงกล่อมเด็กกลางป่า ชาวบ้านที่ออกไปหาของป่าตอนพลบค่ำมักจะได้ยินเสียงเหกล่อมเด็กเบาๆ แว่วมาจากทางถ้ำทั้งที่ไม่มีใครอาศัยอยู่แถวนั้น เสียงนั้นจะเย็นยะเยือกจนทำให้คนฟังถึงกับขนลุกซู่ กลิ่นดอกไม้ธูปเทียน บางครั้งจะได้กลิ่นสาบสาง ผสมกับกลิ่นธูปหอมฉุนโชยมาตามลม หากใครเผลอเดินตามกลิ่นนั้นไป จะพบว่าตัวเองหลงทางอยู่ในถ้ำที่มืดสนิท และมองเห็นเงาตะคุ่มของหญิงสาว นั่งไกวเปลเปล่าๆ อยู่ในมุมมืด เครื่องเซ่นที่ไม่ควรแตะ ว่ากันว่า ใครที่ไปลบหลู่หรือหยิบจับของแก้บนที่คนนำมาวางไว้แถวนั้น จะต้องเจอดี กลับไปนอนฝันเห็นผู้หญิงหน้าซีดเซียว มาทวงของคืนถึงหัวเตียน พร้อมกับรอยนิ้วมือเขียวช้ำที่ปรากฏบนร่างกาย ความเชื่อท้องถิ่น คนพัทลุงถือว่าเขาอกทะลุเป็นเขาศักดิ์สิทธิ์และมีอาถรรพ์แรง การจะเข้าไปในเขตถ้ำหรือป่าลึก ต้องมีการขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเสมอ ไม่อย่างนั้นอาจถูกปิดตาจนหาทางกลับบ้านไม่เจอ